อืม ต่อไปเป็นเพลงที่ ฮะ สวัสดีคนข้างหลังค่ะไอ้หนูลืมแนะนำตัว หนู น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะเอาบอกมือ อาจจะไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะมากนะคะ แต่สวยมากพูดเลย นะพี่ๆที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะยังเห็นไม่ชัด เอาแหวกทางให้หนุ่มๆหล่อๆเดินเข้ามาหน่อยเฮ้ ไม่เป็นไรนะคะคืนนี้เราอยู่ด้วยกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยแล้วกัน ฮะ ตี ตีสอง จ่ายตังค์เพิ่มสิ ฮะ อันนี้ไม่ใช่เวลามาคุยเล่นกันนะพี่น้องครับ โอเคนะคะถ้าใครอยากติดตามผลงานหนูนะคะไปดูได้เลยใน YouTube Twitter Facebook นะคะน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด จะเจอใบหน้าสวยๆอย่างนี้ แต่อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ท่าน มามามาฟังเพลงที่